นี่คือไตเติ้ลวันเถาะเห็นบ่ ตับนั่นเห็นว่างอยตึม เอาการแพ้ชนะกันแบบแปลกๆนะครับก็สิได้นำมาโฮมกันหลายคลิปสังเกตดูนี่กับแปลกคือกันวันเถาะ <laughs> แปลกสำหรับมวยไทยเฮา เพราะว่าบ่ค่อยเห็นนะครับ ลูกกระโดดแท่งเขาใส่ข้างกระไตเนี่ย นำแสดงโดยฮิซายุกิพ่วนนะโอ้โหโหโห เห็นไหมเนี่ย ตาข้างลอกล่ออันนี้เป็นการชกของรามอนเดกเกอร์นะครับนกกับทากายุกิฮิโครุอิมากิหรือไทซิน
強いですね。
จับตาดูการชกของคู่นี้เอาว่าจังไดทากายุกิพวดเรารามอน เอาทากายุกิเนี่ยก็เคยถือเข้าของแอน บัวขาว
そうですね。
เงื่องเพอเวอร์กันแล้ว
この中では本当に、ある意味では、
มาดูว่า
ホース
จะชนะแปลกยังไง เนี่ย รับรองว่าธรรมดา
世界中のキックボクサーの憧れですからね。
เอานั่นเห็นบ่ เอานั่นเห็นบ่ลามอนเตะขานแล้ว หวยลองเบิ้ง
体ごとぶつける。
ภาษาท่ากายุกินแล้วลามอนว่า อันนั้นจับขาแล้วอันนั้นนั่นเอานั่นนะโอ้โห
この、ええ、
เว้ย
受けながらね、
ดังบึ้มเลยพี่น้อง
やっぱ成長していくんですね。はい。ええ、本当にコーヒーは今回本当に挑戦ですね。
เอา
ええ。
ลองเบิ้ง
じゅうはっさいの時、後楽園ホールでデッカーの試合を見て憧れてキックの世界に入ったと言います。
เนี่ย ความหนักหน่วงเนี่ยอยู่ที่รามอนนะครับ
実際目の前に彼がいるわけです。
ถึงแม้ว่าอายุสิหลายแล้วก็ตามวันเถาะ เป็นจังใดบุเป็นเฝ้าเฝ้าอยากไหลไปทางไทยอยู่ <laughs> เอาลามอนตีขัว <laughs> กังหันนรกนะครับเนี่ย เอาจับตาแล่ให้ดี
デッカーがなんかやるなっていう感じで
ระหว่างโอ้ระหว่างที่เมดยกนั่นตัว ผลปรากฏแว่เอาแข้งของรามอนได้เกิดแตกเนาะครับเนาะ
はい。お互い立ち上がりですね。
ตีมาเนี่ย เนี่ย เอาหลังจากที่นายแพทย์ชาวญี่ปุ่นขึ้นมาแล่แล้วก็บอกว่า บ่ให้ตีต่อนะครับเนาะ เพราะว่าตีมาญาดิ ผลกับปรากฏว่าแล้วไทสิ้น เอาชนะที่เคโอรามอนเพียงแค่ยกแรกเพิ่น เห็นบ่
すごいな。
อะไรก็มาเบิ่งภาพซาตันตัวว่าเป็นจังใดขาจังใดตีมาญา เอาเนี่ยจับขาได้เห็นแล้วเนี่ยเนี่ย ไถหน้าแล้วก็โดดเตะ ผู้ พี่น้องเอ้ย นี่ติดศอกนี่แหละ เอา เคยเห็นแต่ถือกศอกหัวแตก อันนี้ถือกศอกขาแตกนะ ควรนะเว้ย โก้ปัญญังแล้วชนะล่ามอน เอาพวนนะเอา ชนะละมอน เนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย เพิ่งสิเคยเห็นนะครับเนาะเพราะไอ้ เตะเขาเราเจ้าของแพ้แตก เอามาดูคู่ต่อมานี่ก็เป็นการชกของนักชกเบลา รุสนะครับ
Отличный удар в исполнении Андрея Кулебина.
แอนเดรคูเล บิน
Право, еще один удар локтем.
กับเพชรอัศวิน ซีทรานสปอร์ตนั่นแหละ
Еще один ответ. И удар локтем в ответ.
เนี่ย จับตาแล่โอ้นั่นนั่นโอ้
И вот смотрите, это нокаут.
โห เอาแนมบ่ทันเนาะครับเนาะว่าโดนยังไงเห็นดิ
Такой был досрочный нокаут. Таец успел еще
เอาหลังจากที่เตะเขาแล้วก็แอละแน่ทนแล้ว
нокаут, ногой,
เนี่ย
но здесь уже не встать.
เป็นการแพ้น็อกที่แปลกที่สุด
Опаснейший удар локтем нанес Андрей Кулебин.
เอา กรรมการนับฮอดสิบลุกขึ้นมา
И блестящая победа нокаутом в этом бою.
นี่ก็ถือว่าเป็นการแพ้ที่แปลกประหลาดเนาะครับเนี่ย
Мы поздравляем Андрея с этой блестящей победой
เพราะว่าเตะเขาเราเอละแน่เลยเห็นไหม
против
เอาใส่ละภาพซ่าว่าบทโดนอีหยัง
аутсайдера Таиланда этой весовой категории Петасвина.
หันดี เฮ้อ เอามาแล่ภาพชานี่ นี่
Программа «Короли боевых
นี่เตะดูกสวงเทียหนึ่งก้อนบนเถาะ
с вами.
แอนเดรขยับเข้าหา
До новых встреч!
เอาฟันศอกนั่นแหละเนี่ย สังเกตให้ดีเอาเนี่ยโดนทัดมาละเอาเตะซ้ายเห็นตัว นั่นเห็นว่าฮอนดากเราก็ลงเลยมันไหม อันเขาเรียกว่าความรู้สึกชาเนาะครับเนาะนี่เอามาแล่มุมนี่นี่ สังเกตดูศอก เนี่ยศอกทัดมาล่าใส่ทั้งใส่เอาเนี่ย บ่ท่านแมน เอานั่น เฮ้ยถือท่อนแขนดอกเว้ยเฮ้ยนั่น เอละเนี่ยบับรถนี่เอาคือสายลายเทียแต่ห้ากิน เนี่ย อันนี้ก็เป็นมวยไทยเช่าเบลารุสนะครับเนาะแอนเดรนี่ ถือมัดก่อน เอานั่น เอา มันถือศอกอยู่บ่นี่เป็นนั่นเห็นไหมนั่นไหมเฮ้ย เอาเป็นแต่อยากหัวหายเอานี่โดนเอาโดนคือกันนะครับเนาะเนี่ย เข้าไปข้างดังป้องล่างโหลดว่างหันเนี่ย เอาแต่ว่าความรู้สึกช้าจัง เอาต่อไปก็มาแลกคูนี่เนาะครับเนาะฮิซายุกิกางเกงดำมาแล้ว เจ้าของสายาดูกช่วงมรณะปะทะสามคอ เอา โปรดจับตาแล่ให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฮิซายุกิอันละวันนี้ว่าท่านผู้ชมปรบมือ เอา วิกรรมการยังมาเอาหัวส่งขึ้นสูงเถอะ <laughs> ยันตะโคตรเห็นหำยัน เอาสำหรับมวยคู่นี้นะครับถ้าแต่ว่าตามราคาต่อรองนะ ฮิซายุกินี่เป็นต่อประมาณสองหนึ่งมันเถอะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ก็มีการเล่นการพนันนะครับนะ แล้วก็จับตาดูให้ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละเนี่ย เอา ถือว่าเป็นการล้มมวยที่บัดสีที่สุดนะ คนไต้ว่าบัดสีนะครับเนาะ เนี่ย ลูกนี่บ่ท่านแมน มาดูว่าการล้มมวยแบบไทยและญี่ปุ่นใครเนียนกว่า จับตาเบิ้งใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว <laughs> อันนี้ เบิ่งการเตะปอกปอกแปกแปกนี่ เอา เนี่ย มาดูว่าหมัดโดนหรือเปล่าเราก็จับตาดูเอานั่นเอานั่นเอา โอ้ยบอเนียนหากว่า <laughs> เนี่ย มัดบ่ถือที่ผมหันพูดไหมมันถากแขนขึ้นไปคุณไหมเอาเนี่ย เอากรรมการกับบ่หูท่านเนาะครับเนาะ เฮ้ย ลองเบิ้งเอานี่ภาพชาเอา ดูให้ดี เนี่ย เนี่ย มัดถือแขนพูดนี่มันถากแขนขึ้นไปไหมโอ้ยเบิ้งแต่ละมันย่าสาไทยหากว่า
I like boy Pitt,
สำหรับคู่ ต่อมานะครับเนาะคู่นี้ก็ไม่มีความ
left hip behind him.
แปลกอะไร
Another high kick.
อันนี้ก็เป็นฝรั่งท้าชก ครูมวยไทยที่ออสเตรเลียนะครับเนาะ
Boy just so, he's just cruising in there.
ครูมวยไทยท่านนี้เขาเรียกว่าอาจารย์บอยนะ
Oh, that's better.
ซึ่งก็เลิกชกมวยมาแล้วสอง
Pitt's still scoring, you know. Like
ปีนะ
they're, they're all scoring hits. They might be devastated, but they're scoring.
สำหรับ อาจารย์บอยปราม รีนะครับก็ไม่รู้จักชื่อ
Yeah, that's true, very true.
จริงนะครับชื่อ
So boy wants to be careful in there.
ชกมวย ก็ต้องถามท่านผู้ชมที่รู้เอานั่นนะ
Oh, solid knee work.
ว้าวคือตีกูคักท่อย
This is your way
เอานั่นเห็นว่าเห็นว่าน่ะ
just
Oh, big elbow.
ศอกโอ้ยเขาเอานั่นทั้งศอกทั้งเขาเราไปนี่เอาเอาว่ายังไงแล้วเพื่อน
Short elbows.
โว้ยอยากท่าตีเขาไรแล้วเนี่ยเนี่ย
Solid knees.
เห็นเขาดกดำก็กับอิจฉาเนาะเอาพ่วนนะโอ้โห
Pitt's in a little bit of trouble here. I think he's hurt. He's hurt big time. He's hurt.
ทางลงแต่ละบาทพี่น้องเอากรรมการนับเอา one two
And ladies and gentlemen, this is what happens. The more experienced fighters get another chance at this.
three four
If this is an earlier fight, they'd stop it.
five six
Concussion, but
seven eight โซมา
conditioned fighters, conditioned athletes.
ยพนักกรรมการว่า เอาสำหรับนักชกฝรั่งนี่ เพียรลากอสกี้นะ
Obviously getting a cut.
ครับ
They give them the opportunity to um, fight through it, you know.
ก็อายุยัง ไม่มากนะยี่สิบกว่าๆนะ
Yeah, good referee work.
เอาแต่ว่า ไอ้อันนั้นขูถิ่มไหลมันก็
Good solid elbows and knees there.
ส่งอายุ หลาย นั่นแหละ เอาอาจารย์ บอยเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเป็นซุปเปอร์บอยลูกเจ้าแม่สายวารีนะ เอาแต่ดูๆไปก็ไม่น่าจะใช่นะครับเนาะ
Pitt's courageous. He's in there, but
ไม่ใช่ซุปเปอร์ บอลนะมีซุปเปอร์บอลแล้วก็มีซุปเปอร์บอย
he's hurt.
<laughs> ลูกเจ้าแม่สายวารีพันเถอะ นี่ก็ชกมวยไทยมา
Sometimes in Thailand, the
สองร้อยกว่าครั้ง ละ
Thai will say, do you give up?
อะไรก็มาเป็นเจ้าของ โรงยิมนะครับนะ
They touch your gloves there, and I won't going to hurt you anymore.
ชื่อว่านักสู้ มวยไทยยิมที่ออสเตรเลีย
Yeah, right.
เอาเนี่ย เศร้าตีละตีที่นี่เฮ้อ
You know, don't do anything silly to me, and we'll, we'll laugh that around.
เอาได้นับละเศร้า
It may have happened here, but
ตี เอาแต่จับตาดูให้ดี
I think Pitt starts throwing a few things.
<laughs> เนี่ย เอาหักข้อแล้วนะเอาเนี่ย
Boy's going to let him know. He's in there with a big smile on his face now.
หักข้อแล้วยังไปยิ้มใช่เขาอีกอยู่ที่นี่ เอาเอาการชกแบบนี้นะครับนะบางคนก็บอกว่ามีน้ำใจเห็นทั่ว เอาแต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยสินอกกับว่านอกเค็ดซอรอเซแลนนะ เนี่ย เอานั่นเห็นบ่เอาแล้วฝรั่งใจให้แล้วเอาจับตาดู จับตาแลเนี่ย
Jumping knee.
เอาถ้าแตะนวมแล้วถ้าคู่ชกยังไม่ยอมเนี่ยก็ จำเป็นต้องน็อกกันแล้วเนี่ย คู่ชกยังพ่วนเห็นว่าหัวไปต่ำเอิกนั่นน่ะฟันศอกเอาล่องเบิ้งล่องเบิ้งบัดนี้เอาเอานั่นจามด้วยศอกแท่งเขาว่าแท่งเขาว่าโอ้โหโอ้โหโอ้
I think no, that's
เอละแน่
That's enough.
เอาตอนแรกว่าจะไม่น็อกนะครับแต่โดนหัวล้านตำเข้าไปที่หน้าอกนี่โอ้ยใจให้นั่นแหละ นั่น
Pitt was very,
ทึ่งศอกทึ่งเขาแล้วล่องเมืองเปียงเนี่ย โอ้ย เอละเนี่ย
Marie.
เอา ก็ปรากฏว่าอาจารย์บอยนะครับชนะน็อก มาดูคู่นี้โอ้โห มวยไทยกับญี่ปุ่นนะครับมวยไทยเสื้อกล้ามสีแดงนั่นแหละ มวยไทยหญิงได้รับโอกาสไปชกในรายการชูต Boxing ของญี่ปุ่นนั่นตัว เอาแต่ว่าจับตาดูให้ดีนะนั่นเห็นบ่เนี่ยเอาเอานั่นเฮ้อเอา เอามาแล่ภาพชาเนี่ย เนี่ย เอาโดนปลายข้างเนี่ยเฮ้อ เฮ้อ โอ้ เอาก็แพ้นอกไปแบบง่ายดายนะครับเนาะเอา ค่อยๆซุดลงมาเนี่ย
顎にもうまさに
เอามาดูคู่ต่อมาบัดนี้สำหรับการชนะที่แปลกที่สุดเนี่ย อรรถชัยแฟร์เทคนะครับกับคาเมลเจเมลเนี่ย สำหรับอรรถชัยเหลี่ยมเทวดานะครับเนาะอยู่ในกางเกงสีน้ำเงินนั่นแหละ เอาลองเบอร์ หนักทุกลูกรุนแรงทุกลูกนะครับนะ ลองเบิ่งซะแล้วโอ้นั่นโอ้โหจามศอก ดังป๊อกเลยว่างั้นพี่น้องเอา กรรมการยุติการชกนะครับ เนี่ยฮะ เอาแตกกันแล้วเจอศอกนะครับเนอะเนี่ย ไว้ตีมาหย่านตัว เอากรรมการก็ดูว่าชกได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยศอกไส้ เหลี่ยมเทวดาเนี่ยหนักทุกลูกนะ หนักชอกจากรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์โอ้โห เอานี่แหละผลจากศอกนี้ก็ทำให้ตีมายากนะ เอาแต่ว่าในรายการนั้นห้ามใช้ศอกนะครับเนาะ เอาทั้งทั้งที่คาเมลเจเมลเนี่ยก็เป็นมวยไทย แต่ว่าห้ามใส่ศอก เนี่ยมาแล่ภาพชาเนี่ย เอา ศอกหรือมัด ว้ายศอกคักๆกันแล้ว <laughs> นาเบี้ยวล่างง้างหมดเนาะ เอาเมื่อห้ามใช้ศอกนะครับเนาะ อรรถชัยก็ต้องฟาวเนี่ย ถ้าไม่ตั้งใจก็เสมอนะครับนะ ถ้าตั้งใจเนี่ยก็ต้องแพ้ฟาว
Il peut y avoir
อาทิตย์ที่เขาเบิ้งเนี่ยก็ตั้งใจคักๆแล้วว่างั้นนะ เพราะว่าดังป้องล่างหรือไม่เนาะนั่น โอ้โห ผลก็ปรากฏว่าคาเมลเยเมลชนะฟาวอัธชัยแฟร์เทค ไปในยกแรกท่อนตัว เอามาแลกคู่นี้บาดนี้โอ้โห ผู้หญิงกับผู้ชายแบบ MMA เนาะครับเนาะ เอาผู้ชายแบกน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับร้อยสามสิบกับแปดสิบ โอ้ยเอาแรงผู้หญิงลือจะสู้ผู้ชายได้นะครับนั่นเอานั่นถึงหักแขนแล้วเอา เอาล่องเบิ้งเนี่ย เอากระดูกคนละเบอร์นะครับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยโอ้โห สาวอ้วนเอ้ยคือจังไดเนาะบัดนี้เนาะเอา เนี่ยเนี่ยโดนหักแขนแล้วดิ้นแล้วบัดนี้โอ้ยเอาเอา
ไปซอยทำแม่เขาขายเมียมึงแล้วบักสำดาน
เอาโอ้ เห็นไหมนะเอานี่ก็คือแฟนนะครับนะแฟนของ MMA หญิงอะไรโอ้โหเฮ้อเอาล็อกข้อแล้วเอาเอาแยกออกมาเฮ้อ เอา เว้ยแฟนเพิ่นถือล็อกเพิ่นทนบ่ไหวเห็นเหรอ เอาแล้วก็มาดูคู่นี้นะครับท่านผจญศึกลูกพระบาทชกในกติกา Kickboxing กับฮิโรยุกิโดอิ ล่องเบิงสันแล้วกับอังคารชมผู้พ่วง เอานักชกจากลพบุรีนะครับเนาะ จากเขาพะงามเนี่ยเอาชุด Boxing เนี่ยเฮ้อเออไม่หยังเฮ้อ
ซอยข่อยทำแม่
โอ้ เอาถูกย่อทุ่มแล้วครับเอาเนี่ย เอาแตกกระพองกันนั่นแหละนั่นโอ้โห ตีมาญาโอ้โห เอา เอาในรายการชุด Boxing นะครับปะทะมวยไทย เอาคุณหมอว่าจังไหน โดนอร่อยนะ เอามาแล่ภาพชาเอานั่นหัวโขก โอ้โห มันสิดังป้องล่างอยู่ดิ เอาโดนหัวโขกนะครับเนาะ นี่ก็คือแชมป์ชูด Boxing ของญี่ปุ่นนะครับนี่ ฮิโรยุกิโดอินี่ไม่ธรรมดามันเถอะ ไอ้สงสัยเกิดอุบัติเหตุ เอาว่าจังไดกรรมการตัดสิน ให้แพ้ฟ้าวบอกคือจังได เนอะ เอาเนี่ย ก็ต้องขอโทษขอโพยนะครับ ฮะ
ตาตีมาหยาบนะ
เอาและผลสุดท้ายนะครับนะก็เป็นอุบัติเหตุนะ ก็ต้องรวมคะแนนนะ รวมคะแนนแล้วก็ปรากฏว่าเสมอกัน อันนี้ก็แสดงอาการบ่พอใจนะครับนั่นเองเอา แต่ก็ยังมีน้ำใจเหมือนกันนะครับเนาะเอา อันนี้ก็เป็นการชกที่ท่านได้ขอมานะครับอยากดูการชก แพ้ชนะแบบแปลกๆนะ แล้วก็ได้รวบรวมมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลาสำนี่กันละสวัสดีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ